ครับสวัสดีครับพบกับช่องบ่าวยุทธบึงโขงหลงนะครับ มาดูหลังบ้านบ่าวยุทธอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับก็จะมีนะครับปลูกไม้ผลนะครับมา แล้วก็ไม้ป่าเนาะนะครับ ก็เป็นเงาะ นะครับนี่มะนงมะนาวนะครับ นี่ก็จะเป็นย่านงย่านางเนาะนะครับ นี่มะยงมะยมนะครับมะมงมะเม่าอะไรต่างๆ ผักเม็ก นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น นะครับไม้ป่านะครับพะยองนะครับพะยุงนะครับตะคงตะเคียนเนาะไม้ดงไม้แดงไม้ทรงไม้สัก มีอะไรก็ปลูกกัน ครับหาได้ไหนก็ปลูกเนาะ นะครับในด้านหลังบ้านเนาะนะครับนี่ แล้วก็จะมีนะครับบายุก็ปลูกทุเรียนไว้เยอะนะประมาณสัก20กว่าต้นนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าตายหมดเนาะได้ปีกว่าก็จะไปตายกันตายกันเนาะ ก็ธรรมดามันต้องดูแลยากนิดนึงเนาะทั้งดินทั้ง ปุ๋ยทั้งน้ำทั้งยาอะไรต่างๆ ฉีดโรคอะไรต่างๆบายุก็ไม่มีเวลาดูแลเนาะ นะครับนี่ครับนี่หลังบ้านนะครับ ติดกับหลังบ้านเลย ก็มีนะครับนี่ลำไยนะ ลำไยนะครับมี นะครับมีกล้วยมีนะครับมังคุด นะครับมังคุด ลิ้นจี่อะไรต่างๆเนาะนะครับนี่เยอะเลย นะครับ มะม่วงนะครับขนุนนะครับ มะเฟืองมะไฟกล้วยนะครับตะลิงปิงนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็มีเนาะนะครับก็ปลูกไปเยอะเลย นะ ข้างๆบ้านก็จะเป็น ไม้ผล นะครับไม้ผลเกือบทุกอย่างแหละ นะครับมีกล้วยแล้วก็ข้างๆก็เป็นต้นพยอมนะเอาไว้ตัดกิ่ง นะไม่ให้มันสูงเนาะประมาณสัก 3-4 เมตรทำเป็นพุ่มเนาะ นะรอบบ้านก็มีต้นพยอมเนาะหายากหน่อย <laughs> นะครับ ก็ปลูกครับปลูกไปเรื่อยครับนี่ก็นะครับเดี๋ยวว่างๆก็ลงไปถ่ายด้านหลังให้เนาะนะครับก็จะมีสระนะครับสระน้ำ นะครับเป็นรูปตัวยูเนาะตัวยูนะครับรูปขอไข่นะขอไข่มีหัวเข้าในเนาะ นะครับ เนื่องจากเราไม่ได้เอาดินมาถมทั้ง3ไร่เนาะเราก็ขุดดินออก เป็นสระขึ้นมาไว้ซ้ายขวาไปปลูกต้นไม้เนาะปลูกไม้ป่า นะครับก็พวกยางนงยางนาตะเคียนพะยูงนี่แหละนะครับไม้ดงไม้แดงนี่แหละนะครับปลูกไว้ให้ลูกให้หลานนะ ปลาก็เยอะหน่อย2-3 พันตัวนี่แหละที่กะว่ารอดนะเพราะวันนั้นปล่อยไป 4,000 กว่าๆนี่แหละแต่ก็มีปลาใหญ่ปลาเล็กมันก็อาจจะกินกันเนาะก็เหลือมาสัก2,000นี่มั้ง นะครับก็มีปลานิลปลาตะเพียนปลาในนะ ปลาดุกนะครับปลาบึก นะครับปลาช่อน นะปลาตะเพียนปลาเข็งปลา เยอะอยู่นะหลายปลาอยู่ นะอย่างละ400-500ตัวเนาะนะครับโอเค นี่เป็นหลังบ้านนะครับหลังบ้านนะครับหลังบ้านบ่าวยุทธเนาะคร่าวๆแค่นี้ก่อนฝากด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวว่างๆจะถ่ายให้ดูเยอะๆเลยนะมีเยอะอยู่นะครับเนี่ยก็ฝากช่องบ่าวยุทธไว้ก็แล้วกันนะครับ